ครัวแมวเหมียวสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวต้มมัดทานกันนะคะ วันนี้เราทำเป็นไส้กล้วยแล้วก็ใส่ถั่วดำค่ะ ทำกินได้ทำขายก็อร่อย เริ่มจากการนำข้าวเหนียวไปแช่น้ำประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็นำมาผัดกับหัวกะทิค่ะ ใช้ข้าวเหนียว 600 กรัม แล้วก็หัวกะทิ 600 มิลลิลิตรค่ะ ทั้งสองอย่างนี้ให้ใช้ในสัดส่วนที่เท่ากันนะคะ ผัดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ ตัวข้าวเหนียวเนี่ยจะค่อยๆดูดกะทิ สักพักก็ให้ใส่เกลือ 1-2 ช้อนชา ส่วนผสมของขนมไทยส่วนใหญ่นะคะ หลักๆก็จะมีเกลือเนี่ยแหละค่ะ ผัดมาจนข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิแห้งเลย ทีนี้ก็ให้เบาไฟลงนะคะ ใช้ไฟอ่อน หลังจากนั้นก็ให้เติมน้ำตาลลงไปผัดด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 200 กรัมค่ะ ผัดจนน้ำตาลละลายทั่วถึงกันหมด ตรงนี้จะใช้เวลาไม่นาน เราจะใส่น้ำตาลเป็นขั้นตอนสุดท้าย อย่ารีบใส่ตอนที่มีน้ำกะทินะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำตาลไปรัดข้าว เวลานำไปนึ่งเนี่ยจะสุกยาก ผัดไปสักพักพอเม็ดข้าวเหนียวเริ่มขึ้นเงาเนี่ยก็เป็นอันใช้ได้ ปิดไฟพักไว้สักครู่ก่อนนำไปห่อค่ะ มาเริ่มห่อด้วยการซ้อนใบตอง2ชั้น ใบนอกใหญ่ใบในเล็กนะคะ วางเฉียงกันแบบนี้ แล้วตักถั่วดำลงก่อน ข้าวเหนียว กล้วย และปิดด้วยถั่วดำอีกทีค่ะ พับใบตองตามแนวเฉียงเลยค่ะ พับแล้วกดขนมให้แน่นนะคะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วค่ะ 1 ชิ้น พับเสร็จแล้ววางรอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำชิ้นต่อไปได้เลยค่ะ ใบตอง2ชั้นแล้วใส่ถั่วดำ ข้าวเหนียว กล้วย แล้วปิดท้ายด้วยถั่วดำอีกทีค่ะ พับเป็นแนวเฉียงเหมือนเดิมนะคะ กดขนมให้แน่น เมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาประกบกันกับชิ้นก่อนหน้า แล้วมัดด้วยไม้ตอกค่ะ ตอกก่อนนำมาใช้นะคะ ให้แช่น้ำทิ้งไว้1คืนค่ะ มัดและม้วนตอกนะคะ เสียบเข้าไปทั้งสองด้านหัวและหางเลยค่ะ ทีนี้ก็มาห่อไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ ขั้นตอนก็ดูได้ตามนี้เลยค่ะ ในส่วนของถั่วดำเนี่ยของเราจะนำไปคั่วก่อนนะคะ แล้วก็นำไปต้ม หรือจะใช้เป็นวิธีนำไปแช่น้ำก่อนนำไปต้มก็ได้เหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าต้องพับใบตองในแนวเฉียง เพราะว่าถ้าเราพับในแนวตรงเนี่ยจะทำให้ใบตองแตกได้ จับประกบคู่แล้วมัดด้วยตอกให้แน่นเลยค่ะ พอมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาวางเรียงลงหม้อซึ้งเลยค่ะ
ปิดฝาแล้วตั้งไฟนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ
พอครบชั่วโมงครึ่งก็มาเปิดฝาดูกัน ทีนี้ให้นำน้ำมันพืชมาทาลงที่ผิวใบตองเพื่อให้ขึ้นเงา แต่ว่าถ้าทานเองไม่ต้องก็ได้นะคะ ตรงนี้เพื่อความสวยงามสำหรับคนทำขายค่ะ เรียบร้อยขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ แชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปค่ะ แกะพร้อมทานแล้วค่ะ ข้าวต้มมัดสูตรครัวแมวเหมียว